สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพรีวิวฟุตบอลโลก 2022 ในกลุ่ม E ครับ ทีมชาติสเปนพบกับทีมชาติคอสตาริกา เริ่มกันที่คอสตาริกาของหลุยส์เฟร์นันโดโซเรส 5 นัดหลังสุดคอสตาริกาไม่แพ้ใครครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยชนะไนจีเรียมา2-0 นะ คอสตาริกาไม่มีนักเตะบาดเจ็บเลยนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองก็คือคิโรนาวาสกับไบอันหลุยครับ ตัดมาที่กระทิงดุทีมชาติสเปนของหลุยส์เอริเก้ครับ 5 นัดหลังสุดครับ ชนะ 4 แพ้ไป 1 ครับ โดยนัดล่าสุดครับชนะจอร์แดนมา 3-1 ครับ ภาพทีมของทีมชาติสเปนครับ พร้อมกันทุกคนยกเว้นโฮเซ่กายาครับที่ถอนตัวไปแล้วครับโดยไปเรียกอเลฮันโด บาลเด้แบ็กซ้ายจากบาร์เซโลนามาเสียบแทนครับ โดยคู่นี้จะแข่งขันเวลา 5 ทุ่มของบ้านเราครับ ถ่ายทอดสดทาง 2 for You 2 Sport 2 มาดู11ตัวจริงของทั้งสองทีมครับ เริ่มจากทีมชาติสเปนครับ มาระบบ 4-3-3 ครับ ประตูเป็นอุไนซีโมน แบ็กซ้ายอัลบา แบ็กขวาคาวาครับ เซนเตอร์ 2 คนครับ เปาตอเรสกับเอบริกราปก กลาง 3 คนครับ กาวี บุสเกต เปดี้ครับ แนวรุกจะเป็นนิโคลัสวิลเลียมกับเฟอร์รานตอเรส คอยเปิดบอลให้อัลบาโรโมราตาครับ มาดูฝั่งทางด้านคอสตาริกากันบ้างครับ มาในระบบ 4-3-3 เช่นกันครับ ผู้รักษาประตูเป็นคิโรนาวาส แบ็กซ้ายโอเวโด แบ็กขวามาติเนส หลัง 2 คนครับดูอาเต้กับคาโวครับ กลาง 3 คนครับไบอันหลุย ตอเรส เตเชดา และหน้า 3 คนครับ แคมเบล คอนเทรัส และบอเกตครับ ที่บอกกันไปเมื่อต้นคลิปครับโฮเซกายาเจ็บแค่คนเดียวของทีมชาติสเปน ส่วนคอสตาริกาไม่มีตัวเจ็บเลยครับบูสกอร์ครับได้ฟันธงว่าทีมชาติสเปนจะเอาชนะทีมชาติคอสตาริกาไป2-0 ครับ ส่วนตัวผมคิดว่าทีมชาติสเปนเนี่ยชนะคอสตาริกาได้นะ2-1 แต่ผมคิดว่าทีมชาติสเปนอาจจะเสียลูกหนึ่งนะ เพราะว่าทั้งทีมสเปนเนี่ยเป็นวัยรุ่น ส่วนคอสตาริกาเนี่ยอายุ 30 up เกือบทุกคนเลยนะในทีมอะไม่ใช่งานง่ายของทีมชาติสเปนแน่นอนครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มนี้ครับทีมชาติเยอรมันพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับแข่งขันเวลา 2 ทุ่มครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะพรีวิวทีมชาติสเปนทุกนัดที่ลงแข่งนะ เพราะผมเชียร์ทีมชาติสเปนครับ ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเนี่ยผมคงจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทีมชาติสเปนอีกหลายเรื่องนะ ใครเป็นแฟนทีมชาติสเปนก็ลองรายงานตัวกันหน่อยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ